ผมโตกับตาลครับ อ่าวันนี้แม่มา วันพฤหัส ตอนเย็น อาบน้ำให้ผมกับพี่ตาล หล่อเชียวครับ หล่อมาก หล่อไหมโตโตครับหล่อไหมพี่ตาลก็สวยเห็นไหมเนี่ย แหมขนยังไม่แห้งเลย โต โตครับอุ่นนะ ยัง หมูหมู หมู เว้ย โต โต พ่อสั่นน้ำใหญ่เลยน้ำมันไม่ไหล ได้น้ำแล้วน้ำไม่ไหล จะโตทำไร แทะกระดูกเลยลูก คงจะอร่อยเนาะ ได้ชิ้นใหญ่เชีย โอ้ ชิ้นใหญ่เลย แบ่งแม่กินหน่อย โต แบ่งแม่กินหน่อยได้ไหม แม่ขอได้ไหม โตโต แม่ขอได้ไหมลูก ไม่ขอบ่ได้บ่ โอ้โหสินใหญ่สินใหญ่ โอ้ สงสัยแม่จะไม่ต้องซื้ออาหารซื้อข้าวให้กินละ ซื้อกลับให้กินละ เอากระดูกชิ้นเดียวเนี่ยเลี้ยงให้โตเลย กินเป็นปีก็คงจะไม่หมด จริงไหมโต หมาผู้ดี กินกระดูก แทะกระดูก ปุ่นนะปานมาแขวปุ่นดี ว้ายโตโต โอ้ดังกรอบกรอบ ฟังเสียงฟังเสียง ฟังเสียงค่ะ อืออึบอึบอึบโอ้ย แขวหักเลยจะหัวเราะเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอา แสบแสบนัวนัวเว้ย แสบร้าย แม่ยังไม่อยู่นะ หนูจะกิน แม่ไม่ต้องเอาข้าวให้หนูกินก็ได้ หนูกินกระดูกก็อิ่มละ อืม โตโต แม่บอกมา รดน้ำผัก รดมันต้นไม้ช่วย กลายมากินกระดูกแท้กระดูกซะงั้น โอ้ย หมูตุบ หมาผู้ดี แม่อุตส่าห์อาบน้ำให้ใหม่ๆ สกปรก